ได้ร่วมบุญกับพระอาจารย์แล้วนะ ร่วมบุญ 1 ล้านกว่าบาทแล้วนะ
ตอนนี้เรากำลังไปบอกบุญกฐินกับผู้ชายเสื้อแดงว่าเขาจะร่วมหรือเปล่า ถ้าเขาร่วมกับพระอาจารย์ 100 พระอาจารย์จะให้เขา 1,000 ถ้าเขาร่วม 200 พระอาจารย์จะให้ 2,000 ถ้าเขาร่วม 500 พระอาจารย์ให้ 5,000 แต่ถ้าเขาร่วม 10,000 พระอาจารย์คงไม่ให้ถึงแสน
ดูว่าเขาจะร่วมบุญกับพระอาจารย์หรือเปล่า สบายดีอยู่ เมื่อไอ้พอดีว่าอยู่วัดพระอาจารย์มีบุญกฐิน
โอ้
มีบุญกฐินวันที่ 17 18 แหม ปีนี้พระอาจารย์รับเป็นเจ้าภาพกฐินล้านกว่าบาท
โอ้
ทีนี้ก็อยากถามโยมว่าจะร่วมบุญกับพระอาจารย์ไหม พระอาจารย์เอาซองให้เด้อ โอ้โห โยม เขาร่วมจริงนะ เขาอยากจะร่วมบุญกับพระอาจารย์จริง โอ้ เขาร่วมบุญกับพระอาจารย์ 100 บาทโยม สาธุ พุทโธ ธัมโม สังโฆ อนุโมทนาสาธุบุญกับ โอ้ โยมเสียร่วมบุญกับพระอาจารย์นะ เลขท้ายอะไรเนี่ย 371 เนาะ เลขท้าย 371 นะโยมนะ เขาร่วมบุญกับพระอาจารย์ 100 บาท อนุโมทนาสาธุ บุญกุศลที่โยมเขามีจิตศรัทธาร่วมบุญ วันนี้มีคนให้เงินเท่าไหร่แล้ว 100 นี่นะ โอ้โห โยม เขามีคนเอาเงินให้เขา 100 บาท เขาก็เอามาร่วมบุญกับพระอาจารย์ 100 นะโยม น่านับถือมากเลย โอ้โห สาธุ อนุโมทนาบุญนะ เอา ถวายพระอาจารย์นะ โอ้ สาธุ สาธุ มาให้พระอาจารย์เลยแบบนี้ อันนี้ถวายร่วมบุญกฐินนะครับ อันนี้ร่วมบุญกฐินกับพระอาจารย์นะ สาธุ รับพรก่อนนะ รับพรนะ ประนมมือรับพร อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒา
เจ้าร่วมบุญกฐินกับพระ
อาจารย์ 100 บาท เดี๋ยวพระอาจารย์จะให้เจ้า 1,000 เด้อ เดี๋ยวพระอาจารย์จะเอาเงินให้เจ้า 1,000 เด้อ สาธุ โยม เขาร่วมบุญกับพระอาจารย์ 100 บาทนะ พระอาจารย์ก็จะให้เขา 1,000 บาทโยม ตามที่เราสัญญากันไว้ว่า ถ้าเขาร่วม 100 พระอาจารย์ก็จะให้ 1,000 เนาะ สาธุ เอา นี่ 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 เอา
อันนี้
1,000 บาท พระอาจารย์ให้เป็นของขวัญนะ เอาไว้ถ้าซื้อข้าวสารอาหารแห้ง ซื้อของอยู่ของกิน ส่วนอันนี้คือ 100,000 อันนี้ 100,000 กีบ อันนี้นะ เอาไว้เป็นขวัญถุงตัวนี้ 100,000 กีบ สาธุ โยม โยมท่านนี้ร่วมบุญกับพระอาจารย์ 100 บาท พระอาจารย์คืนให้เขา 1,000 บาท โยมนับถือน้ำใจเขาจริงๆ เขามีจิตศรัทธาร่วมบุญกฐินกับพระอาจารย์ เพราะว่าปีนี้พระอาจารย์รับเป็นเจ้าภาพกฐินที่วัดป่าดอนบ้านเถื่อน อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ล้านกว่าบาทโยม โยมแม่โยมพี่ท่านไหนที่มีจิตศรัทธา อยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่ง 5 บาท 10 บาท หรือตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธา ก็สามารถสมทบทุนร่วมบุญกับพระอาจารย์ได้นะโยมๆ นะ เพราะว่าปีนี้พระอาจารย์ตั้งใจรับเป็นเจ้าภาพกฐินช่วยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ล้านกว่าบาทโยม เพราะฉะนั้นแล้วโยมท่านไหนที่มีจิตศรัทธาก็สามารถร่วมบุญได้นะโยมนะ เพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาร่วมมาแล้ว 100 บาท สาธุ อ้าว ให้ไป 1,000 บาท ได้ร่วมบุญกับพระอาจารย์แล้วนะ ร่วมบุญ 1 ล้านกว่าบาทแล้วนะ สาธุ สาธุ สาธุเด้อ เดี๋ยวพระอาจารย์ไปก่อนเด้อ บัดนี้เด้อ สาธุ จำพระอาจารย์ได้ไหม โอ้ กอดเลย จำได้ไหม จำได้ เดี๋ยว อ๋อ นี่ไง โยม ที่ปัจจัยที่หลวงพี่ช่วยเขาตอนนั้นนะ เขาซื้อซีมังมาใส่ตรงนี้นะ เขาชี้ให้ดูเลย แม่นบ่ อันนี้บ่ โอ้โห โยม วันก่อนที่อาตมาช่วยเขานะ เขาเอามาทำซื้อปูนซื้อซีเมนต์ใส่ตรงนี้นะ ทีนี้เขาบอกว่าเขาจะใส่สังกะสีต่อมาอีก